ผลิตภัณฑ์ออกมาปุ๊บนี่
มันใช้อันนี้ได้ป่ะไม่รู้นะ
ป้าโชนี่เอาลงป้าโชนี่เป็นคนที่
มันมาคนละตัว
ขยันมากในการที่จะโปรโมทสินค้าของพวกเรา
ได้ไหม พี่เห็นลืมลอง
ป้าโชนี่รับโทรศัพท์ไม่หวาดไม่ไหวอะครับ รับโทรศัพท์จนแบบว่า ในในโซเชียลเนาะในใน Facebook ของท่านเนี่ย inbox มานะครับติดต่อมาโอ้โหกลายเป็นว่าดังถล่มทลายไม่น่าเชื่อว่าภายในปีสองปีอะครับแบรนด์เสาดินม่อนดอยดังมาก
ใส่ของผมได้
อันนี้คือครูครูช้างกับครูเอกมาเจอกันนี่เป็นเรื่องแล้วนะครับเป็นเรื่อง step แรกแล้วพอมาเจอคุณครูเอ่อคุณออีกเป็นเรื่องใหญ่เลยคราวนี้ มีเท่าไหร่ไม่พอขาย มีเท่าไหร่ไม่พอขาย เพราะว่าคุณอก็เก่งในเรื่องของการตลาดเก่งในเรื่องของการขายอีก สามคนที่มาเจอกันนะครับเป็นเรื่องทำให้กลุ่มหนองห้าของเรานี่ มีมีมียายอะไรนะ ยายยายทองเนาะ ยายทองยายแก้วอะไรสักอย่างเนี่ย ตอนแรกมีกี่อยู่อันเดียวอ่ะ
ได้ไหม
เนาะ เพิ่มกี่ มาวันกับมาต่อกี่ต่อผ้าตีตีลงกี่ลงทอตอนกลางคืนก็เอาไปทอที่บ้าน สร้างงานสร้างอาชีพสร้างรายได้เลี้ยงครอบครัวได้อะครับอันนี้